โอไฮโอโกไซมัส
นี่เพิ่งกลับมาจากแดนอาทิตย์อุทัยหมาดๆนะฮะ
โล่งมากครับไปแช่ออนเซ็น
โอ้ใช่ออนเซ็นด้วย
ใช่ครับผมไปหมดเลยฮะ
นะครับ
โอไฮโอโกไซมัสอีไต้อีไต้ อ๋อไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ตอนกลางคืนได้ข่าวว่าคุณไปกินดินเนอร์กับมิยาบิกับอาอีมาด้วย
ครับ อ๋อ ไปคือไปที่พวกตามผับอะไรเงี้ยครับผมแต่ไม่ได้ไปถ่ายรูปครับ
แล้วคือกินข้าวอย่างเดียวไม่มีต่อ
เขา ไม่ได้ไปกินไปดูก็ตามเยิ้มลายไหล <laughs> เขาน่ารัก
ไปเมืองโดเรมอนมาด้วยเนี่ยได้ข่าว
ใช่ไปเมืองโดเรมอนไปหาคุณปู่ครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่าได้ไปถ่ายรูปกับโดเรมอนแล้วก็ใจแอนอะไรพวกเนี้ยครับเยอะมากครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่ไปกับ GTH ใช่ไหม
ใช่ขอบคุณ GTS ครับ
นะสนุกสนานอย่างมากเลยนะครับ
ครับผม
ส่วนผมก็ไปเมืองนอกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ลืมไปเหมือนกันมันไปผ่านไปเร็วมากจนลืม <laughs> มันเร็วเพราะว่ามันมีการแข่งขัน F1 แข่งรถ Formula 1 ซึ่ง
โอ้โห
เขาซิ่งกันอย่างดุเดือดใจกลางสิงคโปร์อยากจะให้มีจัดแบบนี้บ้างในประเทศไทยเขาจัดมาหลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาถือว่าดุเดือดจริงๆก็คือดุเดือดเพราะว่าคอนเสิร์ตจริงๆตอนแรกนึกว่าการแข่งขันจะดุเดือดแต่คนเนี่ยบินมาที่สิงคโปร์เพื่อดูคอนเสิร์ตของ
อืม อ่า ครับ ฮะ อ้าว
Maroon 5 คือเขาไม่ได้ดูแค่ที่ไทยอย่างเดียวแล้วก็มีคอนเสิร์ตของ Katy Perry ด้วย
โอ้โห
แล้วก็เจโชด้วยถือว่าสิงคโปร์เนี่ยโอ้โหเดินไปก็ชนกับคนไทยอ่ะ
แต่เจโชหน้าเหมือนบอสนะ
ฮะ
แน่
จริงเปล่า
จริงหล่อเหมือนกันครับผมผู้ครับผม
นี่คุณต้องการโบนัสเลยใช่ไหมครับ
<laughs> เราเอาแค่ลอดช่องสิงคโปร์มาก่อนดีกว่า
ยังไม่ถึงสิ้นปีเลยได้ครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ต้องขอบอกว่าวูดดี้เกิดมาคุยหลายคนได้ดูนะครับคุณได้ดูย้อนหลังแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ ครับ ผมดูย้อนหลังครับผมแล้วก็ดูกระแสต่างๆครับ
นะครับ feedback เป็นไงบ้าง
feedback นี่คน พูดถึงว่าทำไมไม่มีแฟนฉันภาค2แล้วก็แจ็คเนี่ยอ้วนขึ้นเยอะเลยแต่หน้าตาหล่อ <laughs> หล่อขึ้น
สำหรับใครที่ไม่ทราบต้องเท้าความหน่อยนะครับเทปเกิดมาคุยเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นการกลับมาเจอกันใหม่ครั้งในรอบ10
ครับ
ปีของแก๊งแฟนฉัน
ครับ ฮะ
แม่แต่ละคนก็โตกันหมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วเราก็มีถ่ายช่วงสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยเหมือนทำเป็นตอนต่อของแฟนฉันเหมือนหนังสั้นนั่นเอง
อืม ถูกต้องครับผม
ซึ่งแน่นอนหลายคนที่ดูเมื่อคืนเนี่ยก็ติดต่อมาหาผมแล้วบอกว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเสนอให้ GTH
อืม
ทำเป็นหนังภาค2
ภาพก็สวยเมื่อคืนนี้สุดยอดเลยครับผม
หลายเรื่องที่เราไม่ทราบเราเพิ่งรู้นะครับคุณผู้ชมนะครับว่าแม่นี่เคยจีบโฟกัสด้วยนะ
ฮะ ก็
แต่โฟกัสไม่ชอบนี่ใช่ไหม
<laughs> ช้ำนะมันคนเราผมอาจจะเปลี่ยนคนชอบก็ได้แต่ก็ร้องไห้นิดนึงครับผม
นะครับโฟกัสไม่กินหมูครับคุณผู้ชมครับ
เขาอิสลามนะครับ หรืออะไรครับเขาอิสลามหรืออะไรโฟกัส
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือแฟนโฟกัสงงมากถ่ายๆอยู่เขาเปิดเผยเลยนะ
ครับ อื
ว่าพวกคนที่เขากำลังคบกันอยู่ชื่ออะไรอักษรย่อคือ
บอใบไม้ครับซึ่ง
อยู่ ช่อง 3
ครับแต่ผมขอบอกพี่วูดดี้นะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยพระเอกช่อง3เนี่ยที่อักษรบอใบไม้เนี่ยผมรู้ว่าเป็นใคร
คุณรู้
ซึ่งวันนั้นน่ะวันถ่ายเขาไปด้วย
ไปด้วย
เขารออยู่ในรถแม่โฟกัสผมก็งงเอ๊ะทำไมดาราคนนี้ไม่มีรถหรือไง <laughs> เอารถแม่โฟกัสมาขับ
เพราะเมื่อวานนี้หลังจากออกอากาศ Twitter Facebook โซเชียลมีเดียพูดถึงเรื่องนี้มาก
ใช่
แฟนโฟกัสบอใบไม้คือใคร
ใช่ครับผม
เช้านี้เราก็ยังยืนยันว่าเราพูดไม่ได้
ผมรู้แต่ผมไม่บอกเพราะแต่ผมกลัวเสียเพื่อน นี่ ครับแล้วมีการบอกว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ไหนแล้วว่าเนี่ยถ้าเขาก็ทำงานเสร็จปุ๊บพาเขาไปดูหนังเลยนะ
ใครพูดเนี่ยใครพูดโฟกัส
โฟกัส
พูดกับใครพูดกับแฟน
พูดเลยบอยไม้น่ะ แค้นอ่ะพี่มันเจ็บอ่ะ
แต่มันผ่านมา10 ปีแล้วนะ
โอเคโอเค
คุณลืมมันซะเถอะนะครับเราไปหาคนใหม่ดีกว่า
ครับ จิ๊กนวรัตน์ดีกว่าคนเดิมผม <laughs> พูดยังไงก็หาเหมือนเดิม <laughs> ครับผม
นะครับก็ขอให้คบกับจิ๊กไวๆ
ได้ครับ
นะครับจะได้เอาภรรยาเอาแม่มาไหว้ภรรยา
ได้แม่ <laughs> วันนี้จะจิ๊กหน่อยครับผม
เรามาพูดถึงเนื้อหา
ครับผม
รายการเราในเช้าวันจันทร์วันนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมเช้านี้พบกับคุณทีนะครับนายแบบเจ้าพ่อโฆษณาที่ล่าสุดงานเข้าอีกแล้วครับ
ครับ โอ้
ที่เจอโรคจิตป่วนชวนไปเสียว
โอ้โหและอีกอย่างนึงครับผมคือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ไปเสียวที่ว่านี่เสียวอะไรผมไม่ทราบ
ใช่นี่ฮะ
คุณว่าเสียวอะไร
เสียวคือน่าจะเป็นพวกแบบว่าใครไปแกล้งหรืออะไรแก้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไปทำอะไรเขาแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเสียวมันไปจิ้มอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปคุณเสียวไหมล่ะ
เสียวครับผมจะกระเดียมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
เดี๋ยวเราถามเขาดีกว่านะครับและนอกจากนั้นยังมี
ครับ มีครับเจ้าหญิง
เจ้าหญิงไอที
ครับพี่ซีนะครับฉัตรประวีณนะครับผมที่ มีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เธอไม่เคยพลาดเลยนะฮะวันนี้นะครับผมเนี่ยต้องให้เธอนะครับผมมาสอนผมสักหน่อยแล้วนะครับพี่วูดดี้ครับ
นะฮะปิดท้ายด้วยเจ้าหญิงป๊อปแดนซ์คุณผู้ชมแกรนด์เดอะสตาร์ที่วันนี้มีเพลงใหม่มาฝากแฟนๆรายการเรานะครับพร้อมเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับโตโน่ เหมือนจะเป็นแฟนกันไงโตโน่มันก็จีบทุกคนเลยนะช่วงนี้
ครับ โอ้ยในสังกัดที่เขาเอาหมดแล้วครับ
ใครไม่เคยคบกับโตโน่ใน Exact หรือไม่เป็นข่าวบ้างให้มันรู้ไปนะครับพูดเล่นๆนะโตโน่นะ
ใช่ ครับ
อัปเดตรักครั้งใหม่ด้วยของพี่สาวคุณเกรซ
คุณเกตการก้าว
เดี๋ยวเราถามแกรนดีกว่าว่าอะไรยังไงนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่าน ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ <laughs> เกตการก้าว
อ้าว
โอ้แจ็คแน่นมากเลยอะ
เกรซอะไรนะ
เกตการก้าวครับผมครับ
เอาละครับขอต้อนรับคุณทีคุณซีและคุณแกรนเดอะสตาร์ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
โทษที ครับ สวัสดีครับพี่ทีครับพี่ซีครับพี่แกครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ใหม่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปเมืองนอกนี่อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอก
ครับ
เมืองไทยค่ะ
เมืองไทยนะฮะ
เมืองไทยครับ
ค่ะ
อเมริกาค่ะ
กลับมา
โอ้
เมืองไทยครับผม
เมืองไทยนะล่าสุดนี้กลับมาจากอเมริกาเดี๋ยวเขาจะพูดถึงกระแส
ครับ
นี่
iPhone 5iPhone 5 ที่คุณบอกว่าทุกคนที่ใช้จะยังไงนะจะต้องเป็นคนที่
โอ้ จะต้องเป็นคนแบบว่าเห่อนิดนึงแล้วก็เป็นคนแบบเท่ๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลกด้วยไหมเหรอเพราะอะไรเดี๋ยวลองฟังบอกเขาสิเพราะอะไร
ตลกด้วย ก็เป็นพวกแบบมีเกย์อะไรเงี้ยนิดนึงที่เขาชอบใช้เพราะว่า iPhone 5 ยังไงล่ะฮะ อะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> ช่วงเช้าอาจจะอื่นนิดนึงเพราะเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
คราวที่แล้วมันแป๊กนะแต่คราวนี้มันก็ยิ่งแป๊กยิ่งกว่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มุกนี้นะ
โทษทีครับ
เอาละครับมาถามซีกันดีกว่าฉายาเจ้าหญิงเจ้าหญิงไอทีภูมิใจไหมครับ
ครับ ครับ
ภูมิใจค่ะภูมิใจมาก ก็จริง ๆ แบบมันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าความรู้สึกที่เราแบบว่าเหมือนรับนางงามอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> เหมือนแบบ
นี่เขาประกวดมาแล้วหลายเวทีนะมีมิส
เนียนเนียนมากเลยอ่ะ
มี Miss Thailand World ค่ะกับนางสาวไทย
ครับ
โอ้จริงเหรอครับ
คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
ไม่เคยรู้เลย
เออเออจะแบบไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่ค่ะ
ครั้งแรก
อืม
ถ้าคุณเป็นกรรมการคุณให้ชนะไหม
โอ้โห ผมให้ครับผมเพราะเขาเนียนมากเลยครับผม
เนียนมาก
นี่พี่จะแนนไม่เข้าใจ
ไม่คือหมายถึงว่าการประกวดของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญเขาสอน
อะไรเนียนครับ
iPhone ได้เนียนด้วย iPhone
อ๋อ
ผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นพี่
ลงได้นะวันนี้นะ
ลงได้ครับแต่ผมว่าสงสัยอย่างหนึ่งว่า
ปกติ คือ
ชุดคุณแกเนี่ยผมอยากซื้อไปให้คุณแม่ผมใส่มาก
<laughs> ทำไม
มีขายไหนครับผม
อันนี้เราออกแบบเอาเองค่ะใช่ค่ะ
อ๋อออกแบบเองนะฮะ
เขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับการชุดนี้
อ่า
เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เหมือนพยายามปรับให้เหมือนเป็นลุคที่เหมือนโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีความเท่แล้วก็
อืม
มีความเป็นผู้หญิงด้วยคือมีความแบบ เซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันนี้ในเมื่อเจ้าหญิงนะไอทีมาแล้วขออนุญาตถามทุกคนดีกว่าอินเรื่องไอทีไหมครับอย่างทีอินไหม
อินครับผมครับชอบครับเพราะว่าทำรายการไอทีอยู่ด้วยเหมือนกัน
ชอบ ใช่
อ๋อ
ทำเหมือนกันทำเหมือนกันและเราเองล่ะครับอินไหมเอ่ย
คือเราก็ติดตามตลอดนะคะก็คือติดตามเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็นะเป็นวัยรุ่นสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ อ่า
ครับ
ก็แบบ ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้
พกไหม ของไอที
เออ
มีค่ะมี iPad iPhone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ BB
อ๋อ ผมว่าอย่าไปคบนะครับพวกว่าพกแบบ
ใช่ค่ะ
iPad iPhone อะไรเงี้ย
เพราะว่า
เอาทำไมคะ
คบไออุ่นอย่างแจ็คดีกว่าครับผม ขอเล่นขอเล่นนี่ขอเล่นอันนี้ไม่หาไม่เป็นไรแต่ผมอยากเล่นโทษทีบอส
อ๋อโอเค
เสียดายเวลาก็ผมอยากเล่น
สัปดาห์ ใหม่มันควรมีอะไรใหม่ๆนะ
เอา
เราอย่าย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังกับมุกที่มันเก่าๆแล้วดีกว่านะแจ๊คนะ
โอเคโอเคครับ
แต่ก็ตลกดีนะเมื่อกี้นี้นะครับไปไหนมาไหนพกอุปกรณ์ไอทีไปใช่ไหม
ครับ อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คุณซีนี่พกเป็นกระเป๋าเลยนะ
โห
ไป
อืม
แน่นอนนะ
ล่าสุดไปอเมริกาเนี่ยได้ข่าวว่าพกกระเป๋าอีกใบหนึ่งแยกเพื่อเก็บของไอที
อืม
จริงๆ คือเหมือนแบบของซีพูดยากอะเพราะว่าซีไม่ใช่แค่ผู้ใช้ไงคะคือซีเป็นนักข่าวสายไอที
ครับ ครับ
อืม
พอเวลาเราจะแบบจะไปทำงานปั๊บเนี่ยเราก็กลัวแบบอุปกรณ์ไอทีเราพังเสียหาย
อืม
หรือบางทีเวลาเราไปแบบแต่ละบริบทอะอย่างสมมติแบบครั้งเนี้ยเราไปถ่าย
ครับ
NASCAR ไงไปถ่ายรถแข่งที่แบบคนอเมริกันเขาบ้ายิ่งกว่าฟอร์มูล่าวันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
เราก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปเข้าไปข้างในแล้วคนข้างในเขารู้สึกแบบกล้องตัวใหญ่มันอึดอัด
ครับ
ครับ
ไปไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยเอากล้องตัวเล็กตัวกลาง แล้วก็ตัวใหญ่ไป ส่วนแท็บเล็ตเนี่ยซีก็จะเอาไป 2 อันอยู่แล้ว คือ
ครับ
จะต้องมี iPad อันนึง แล้วก็จะต้องมี Android อันนึงเผื่อว่าแบบซิมที่นั่นน่ะไปถึงแล้วซื้อแบบเวอร์ชันเป็น
อืม
micro SIM ไม่ได้ ต้องซื้อเป็นอันใหญ่
ครับ
แล้วก็เผื่อๆไว้
อ่า
ก็เลยมีแบบมันเลยมีเยอะมาก บวกกับที่ชาร์จอีก แล้วแบบอเมริกามันจะยุ่งมากเวลาที่ต้องสแกนของอะค่ะ
อืม
ก็เลยแบบมันก็เลยเยอะเต็มไปหมดเลย ก็จะล่ำ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวนี้คำสุภาษิตก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม
คือ
ๆค่ะ
ปกติจะมีรักวัวให้ถูกรักลูกให้ตีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
รักวัวให้ถูกรักลูกให้ iPad อ้าว
ไม่มันไม่จำเป็นต้องตลกไงเราก็ตั้งใจฟังนะ
เออ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้
ล้าง
iPad ก็ถูกแล้วไง
เออ ก็ถูก
เออ โอเค
เขาเมื่อเดือนที่แล้วเขามีคนพูดถึงประเด็นนี้นะครับ
โอ้สองรอบแล้วสองรอบ
คนเริ่มแซวไง
ครับผม
สองแล้วนะ
ครับ อย่าเพิ่งไล่ออกนะ
ครั้งที่สามนี่ไปเลยนะ
โอเคโอเคนิ่งดีกว่า
นะฮะ เดี๋ยวนี้สังเกตว่าคนติดเทคโนโลยีเยอะมากเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปดู
ครับ
F1 Night Race ที่สิงคโปร์คุณผู้ชม
อืม ครับ
แล้วต้องขอบอกว่าคนสิงคโปร์ก็ไม่แพ้คนไทย
ครับ
นั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะพ่อแม่ลูกไม่คุยกัน
อืม
คนก็กดกดกด
เออ
จิ้ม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 มือถือไปที่บ้านของแกรนเป็นอย่างนี้ไหม
ก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับแกรนกับพี่เกรซนะคะก็จะเล่นกันอยู่สองคน
นั่งด้วยกันแต่ไม่คุยกัน
ก็คุยค่ะแต่ว่าก็คือเราก็จะแบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างติดเหมือนกัน
แล้วทีเหรอครับบ้านคุณเป็นไงครับ
ก็จริงๆพ่อติดครับ
ครับคุณพ่อติดเหรอฮะ
พ่อ พ่อติด iPad ครับพ่อชอบดู YouTube ชอบ
จริงเหรอ
ครับ
ดูเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทีไม่ค่อยเล่น
ครับ
ที่จะเล่นพวกอย่างอื่นโลกโซเชียลมากกว่าแต่พ่อเนี่ยจะชอบ
ครับ
YouTube ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วน้องพีคเป็นไงน้องพีค นี่พี่เต๋อป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ที
อ๋อพี่หน้าเหมือนพี่เต๋อมากเลย ครับผม
โอ้โอ้
คล้ายๆกันนะครับผม
เดี๋ยวเช้าวันนี้เช้าวันจันทร์เนี่ยเรามาขอคุยอะไรที่มันฮาๆหน่อยดีกว่า
ครับผม
จะปล่อยแล้วฮาอีกไหม
ไม่มีนะเอานิ่ง
รับประกันว่าอันนี้ฮาแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพนี้ผมไปเจอคลิปน่ารักคลิปหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งต้องขอบอกว่าน่ารักจริงๆนะครับเป็นน้องหมาทำงานบ้านนะครับ
ครับ ฮะ ครับผม อืม
Jesse สุนัขแสนรู้พันธุ์แจ็ครัสเซล
อ่า
นะสุดแสนฉลาดสามารถทำงานบ้านได้ดูนะดูนะ คือตั้งแต่เช้าเนี่ยเตรียมอาหารนะครับ
เฮ้ย
เคยดูแล้วอันนี้น่ารัก
รวมถึงพับผ้าขนหนูเคยดูใช่ไหมซีเคยดูใช่ไหม
เคยดูแล้วน่ารักมาก
อ่า
นะฮะ
ค่ะฉลาดมาก
พับผ้า Jesse ได้รับการฝึกจากฮิตเตอร์นะครับผู้เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้โพสต์วิดีโอโชว์ความสามารถลงใน YouTube ดู
ครับ
สินี่ทำอะไรเนี่ย เอาของมาใส่ตะกร้าใช่ไหม
โอ้ เลือกเองด้วยอ่ะ
ช้อปปิ้งได้ด้วยนะสามารถเปิดปิดประตูได้อย่างคล่องแคล่วด้วยได้ข่าวนะครับ
อื้อหือ
ดูสิดูสิ
เขายืนสองขาได้
ไม่รู้ว่าเซตถ่ายหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าเท่าที่ทีมงานไปสืบมาหลังจากแหล่งข่าวเนี่ยคือสามารถทำได้จริงๆนะครับกดปุ่ม
เออ
ทำได้
เปิดฝาไมโครเวฟได้กดน้ำได้นี่ปิดประตูบ้านได้นะ
โอ้โห
ทำได้จนถึงถอดถุงเท้าให้เจ้าของแล้วก็ทุบไหล่เจ้าของอะค่ะ อันนี้เป็นคลิปเวอร์ชันใหม่เขาจะแบบน่ารัก
โอ้ สมองเขาดีกว่าผมอีกนะครับเนี่ย
พับผ้าได้ด้วยไหมฮะ
เออ
แล้วก็ตอนที่
ครับ
เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนนี่อะไรเนี่ยเอาของไปเก็บในตู้ได้ด้วย
โอ้ยเก่งเกินไปแล้ว
ปิดประตูได้
ทำได้ไม่แพ้คน
ครับ
ทำได้ไม่แพ้คนเลยเหรอครับคุณผู้ชมนะฮะ Jesse พันแจ็ครัสเซลนะฮะ
พันเดียวกันเลย
ของคุณที่พันอะไรครับ
แจ็คลัตติ้ว แน่นมากเลยทุกวันเลย
อันนั้นแจ็ครัสเซลแต่นี่แจ็
แจ็คลัตติ้ว
ครัสเซลนะครับโอ้โหรู้สึกว่าน่ารักมากนะครับ
ครับผม เออ ครับผม
ต้องขอบอกแล้วครับว่าสุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่ค่อนข้างที่จะฉลาดมากพอสมควร
อ่า
Jesse ต้องขอบอกว่าเล่นหนังเรื่องนี้ผมเพิ่งทราบไม่รู้สิ
มาหมาสี่ขาครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
นะฮะ
The Mask ปะ
เรื่องอะไรครับผม
เบเวอร์ลี่ฮิลล์ชิวาว่า 2
อ่า
อ๋อ
นะครับก็ถือว่าเป็นสุนัขแสนรู้
ครับ
คุณเคยเจอสุนัขแสนรู้ขนาดนี้ไหมคุณแกรน
ไม่นะคะ คือคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราคงไม่ต้องจ้างแม่บ้านก็ได้ จริงๆค่ะ
ยังคิดอยู่เลยว่าหมาอย่างนี้มันมีในชีวิตจริงไหมครับ ที่จะแบบฉลาดได้ขนาดนี้
คุณเคยเจอไหมคุณสิ
มีคือจริงๆซีดูในอินเทอร์เน็ตเยอะ แล้วแบบอย่างไอตัว Jesse ตัวเนี้ยมันน่ารักมากถึงขนาดเจ้าของอ่ะ คลิปแรกคนดูเยอะมาก เป็นหลักแบบถึงขนาดแบบเป็นหลักล้านวิวในเวลาแบบอันสั้นๆ แล้วคนก็ forward กันเยอะมาก
ครับ
จนแบบถึงขนาดต้องให้แบบคนเนี้ยมาออกรายการทีวีดัง ๆ เพื่อที่จะมาสอนให้ดูมาโชว์ให้ดูว่าหมาเขาสามารถทำได้จริง
ไม่ใช่ว่าตัดต่อนั่นเอง
ใช่ๆเขาก็คงหลายช็อตแหละซิว่าเขาก็คงตัดต่อแหละ
น่ารักมาก
ก็คงตัดต่อในระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเนี่ยที่อเมริกาเนี่ย
จริง
น่ารักมากครับ
เจสซี่นะแจ็ครัสเซลตัวนี้ที่ดังมาก เดี๋ยวเมืองไทยเราจะถ่ายบ้างแจ็คกี้
แจ็คกี้
แจ็คลัตติ้ว
แต่น่ารักมากจริงครับผม
ทำอะไรได้บ้างอ่ะคุณเนี่ย
ผมนี่ได้หมดครับผม
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างแก้วน้ำ
อะไรประมาณนี้ครับผมคือมันเป็นแนวผมมีความรู้สึกว่า ไม่พี่วันนี้ผมมีความรู้สึกว่า คนเราถ้าจะเลี้ยง <laughs> ถ้าจะเลี้ยงหมาคือมันต้องมีอะไรที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเจ้าของมีความรู้สึกไหมฮะ
จริงๆ เขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณดูพันธุ์หมา คุณจะรู้เลยว่าเจ้าของเนี่ยหน้าตาจะประมาณนั้น อย่างคุณเนี่ยเลี้ยงอะไร
น่าจะแบบบูลด็อก อย่างเงี้ยคือถ้ามีภาพเปรียบเทียบนี่คือแบบเหมือนแน่นอน เพราะตอนนี้ผมก็เลี้ยง French Bulldog กับบูลด็อกครับผม
โอ้
ใช่ครับ ตัวเองเลี้ยงไม่รอดเลย
น่าจะ เจ้าของเลย จริงๆจริงๆอ่ะพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรามาพูดคุยกันเต็มๆกับคุณที
ครับ
แล้วครับล่าสุดมีสาวมาแชทไลน์ด้วยนะครับสร้างใจฟังให้ดีคุณผู้ชม แต่ไม่ได้มาแบบธรรมดา
ครับ
มาป่วนเพื่อต้องการชวนไปเสียวด้วย
โอ้โห เรื่องราวจะเป็นไงนะครับต้องติดตามช่วงหน้าครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับ